ตัวไงโอ้ย
奪え。
สื่อบายครับผมกระโดดไปอีกสามอืมสวยครับผมตุ๊กตาขาดอีกแค่สองอืมขาดอีกแค่หนึ่งโอ้โหช่างน่าเสียดายน้ำชม เจ็ดแปดห้าจุดสองห้านะจ๊ะ ไม่พูดเยอะนะจ๊ะไปต่อรอใช้เสียวราครับผม
分身。
อืมบูชินโดดแล้วหนึ่งตัวอืมตุ๊กตามาแล้วหนึ่งอุ้ยมาอีกสองเป็นสาม หนึ่งสองสามปรับขึ้นบกนะจ๊ะสี่ห้าหกจิ้งจกไม่ยัดไหนอะยัดไส้นะจ๊ะ
俺に任せろ。奪え。
ถือใบครับผม
分身。
บูชินครับผม เอ้ยอืมดาวจั
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อรีวิวและแนะนำการเล่นเท่านั้น ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควร
สวัสดีมิตรรักทั้งหลายมาพบกับน้องรามราวเช่นเคยนะจ๊ะน้องๆหนูๆอายุตั้งแต่สิบแปดไม่นานตามนะจ๊ะมากับเกมแรกคู่นะกับคลายพีจีนะจ๊ะวันนี้ อืมโกลเด้นซูครับผม
奪え。
ถือใบมาแล้วผมโดดขึ้นไปสองตัวอย่างนี้ว่าไงครับผมเรเก้ากับแอปเปิลลงมา
分身。
โมเดจินจีครับผมโดดเป็นหกตัว เอาเรื่องคูณสาม
行くぞ。
อีกคูณโสแล้ว เออ
影分身。
ขาเก่งกูจริงครับผมว่าไงไม่มีตัวต่อช่างน่าเสียดายจริงท่านผู้ชมไม่เป็นไรครับผมก็ถือว่าเปิดเกมมาด้วยดีกับน้องแรคคูนนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บวันนี้พี่ขอแบบปลัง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 หน่อยอืมไม่พูดเยอะนะจ๊ะ อืมเก้าศูนย์ศูนย์จุดเจ็ดห้านะจ๊ะไปต่ออย่ารอช้าให้เสียเวลานะเฮ้ย เฮ้ยขาดอีกแค่ตัวเดียวตึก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 อย่าทำให้อยากแล้วจากไปนะไม่ชอบนะเอ๊บเอ๊บเอ๊บมาจนได้ครับผมเข้าฟรีเกมมาแล้วที่เดินน้ำชม คำศักดิ์สิทธิ์ของน้องรามครับผม
この力を見せてやる。
โคชีนะโกกระโดดลงมาแล้วปั๊บยังไงผม เอ้ย นิ่งอยู่ เอ้ยโอ้โหยังมีอารมณ์ตาหอนใจใจใจโอ้โหคิดว่าไม่มายังไงครับผมได้ไปต่อ เอ้ย เอ้ยเอ้ยมาแล้ว
奪え。
ถือบายครับผม โอ้ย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  โอ้ย นินโกะ ยังไงวัยรุ่น
分身。
โอ้ยบูชินครับผม ยังไงวัยรุ่นยังไง ยังไงต่อใช้ต่อให้ใจพี่ รอบสุดท้ายจะมาไหมจะมาไหม ไม่เป็นไรนะผู้ชม เก้าสิบเอ็ด
これは忍者の力。
อืมโกเดว่าเกิดนินจาโกครับผมโอ้โหคิดว่าจะได้ไปต่อครับผมสี่ห้าหกจิ้งจกยัดไส้นะจ๊ะ ไอ้อืมรอบนี้นี่นะจ๊ะ
奪え。
เอ้ยสื่อใบลงมาแล้วผม
分身。
โบจินครับผม เออ
行くぞ。
อีกคือโสครับผม
影分身。
เอ้ยกาเกนุจิครับผมตุ๊กตามาแล้วหนึ่งตัวอืมน้องสตรอเบอรี่ อุ้ย
忍法。
นินโกะโดดลงมาอย่างงี้อืมสามตัวไงโอ้ย
奪え。
สื่อบายครับผมกระโดดไปอีกสามอืมสวยครับผมตุ๊กตาขาดอีกแค่สองอืมขาดอีกแค่หนึ่งโอ้โหเชิงน่าเสียดายน้ำจอม เจ็ดแปดห้าจุดสองห้านะจ๊ะ ไม่พูดเยอะนะจ๊ะไปต่อรอใช้เสียวราครับผม
分身。
อืมบูชินโดดแล้วหนึ่งตัวอืมตุ๊กตามาแล้วหนึ่งอุ้ยมาอีกสองเป็นสาม หนึ่งสองสามปรับขึ้นบกนะจ๊ะสี่ห้าหกจิ้งจกไม่ยัดไหนอะยัดไส้นะจ๊ะ
俺に任せろ。奪え。
ถือใบครับผม
分身。
บูชินครับผม เอ้ยอืมดาวจ่ายปั๊บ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 
行くぞ。
อีกคือโสโดดขึ้นไปหมดครับผม ได้ต่อลมหายใจไหม อืมสวยงาม
影分身。
เกมมุนชินครับผม ยังไงยังไงอืมขอให้มีเต็มแบบอืมรอบนี้ว่าวแดกไปแล้วหนึ่ง อืม อืมให้มันได้อย่างนี้มันผู้ชม สวย มาโอ้รอบนี้ เงียบกริบท่านผู้ชม ขอแบบเต็มเต็มอ่ะเต็มเต็มอ่ะท่านผู้ชมอืมโอ้ยไม่มาอีกแล้วท่านผู้ชม ต่อหายใจให้พี่ไหมอืมไม่ต่อแล้วท่านผู้ชมมีแต่เบ่งอย่างเดียวปั๊บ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 เออเออ
完全勝利だ。
คันเซนโซนซีดาครับผมหนึ่งหนึ่งห้านะครับผมคิดว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์แล้วอืม เอาเรื่องจัดท่านผู้ชม
奪え。
ถือใบครับผม
分身。
เออ เดินดินมายังไงอืมเอาซี
行くぞ。
อีกคือโสครับผมอีกสามตัวเป็นหกตัวมัง
影分身。
ขาดเกมมุนชินครับผมอืมยังมีตัวต่อ
忍法。
นินโกะครับผมสี่ตัวนี้อู้เลขเก้าเลขสิบ
奪え。
ถือใบครับผมตุ๊กตามาอีกแล้วหนึ่งตัวอืมไม่มีตัวต่อท่านผู้ชม ช่างน่าเสียดายจริงๆเลยนะ อือหือ บอกว่าเลยเอาเรื่องจากหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะจ๊ะ ไอต่อรอช้าครับเอ้ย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 
分身。
เบอร์จินครับผมยังไง เออตุ๊กตาไข่อีกสองตัว
行くぞ。
อีกคือโสลงมาและคุณว่าไงอืม
影分身。
เอออีกสี่ตัวอีกสี่ตัวโดดลงมาเป็นแปดเออ
忍法。
เออนินโกครับตุ๊กตามาเพิ่มอีกหนึ่ง ขาดอีกแค่หนึ่ง ขาดอีกแค่หนึ่ง เออมาจนได้แล้วผู้ชม
奪え。
อือหือลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยจริงๆ มาจนได้ท่านผู้ชมตามคำขอของน้องหลามเลยตรง หนึ่งแปดศูนย์จุดห้าศูนย์นะจ๊ะแล้วก็ไปลุ้นกันข้างในตรัง เอาเรื่อง ทางแท้ท่านผู้ชม
一緒にやろうぜ。
มาลงมาแล้วหนึ่งรูครับผมสองรูสามรูตืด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  มาว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ต่อหาชีวิตหายใจอีกเอ้ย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 
歌え。
เออสื่อใบครับก็โดนแล้วนินโกเออ ให้มันได้อย่างนี้วัยรุ่น และคูณมาอย่างนี้แรมเลยครับผม
分身。
มูชินครับผม โอ้รอบนี้โล่งโล่งไปเลยท่านผู้ชม ยังไงวัยรุ่นเอ้ยมาแล้วได้อยู่ต่อลมหายใจไปต่อ ยังนิ่งอยู่เลยท่านผู้ชม
行くぞ。
อีกคือโซครับ แยกร่างมาแล้ว เออ จังๆนั่นสิเหอะลูกเอ้ยจังๆนั่นสิไอพี่หลามเออ เออยังต่อลมหายใจไปเพิ่มอีก
影分身。
แยกร่างไปข้างบนอีกหนึ่งแล้ว เออมาอีกแล้วท่านผู้ชม
忍法。
นินโกครับผม โอ้
歌え。
สื่อใบครับผมโดดไปข้างบนแล้ว เออ มาวะมาวะ
分身。
มูชินครับผม
行くぞ。
อีกคือโสไปอีก มาอีก เอาเรื่องจัด
影分身。
เกมมูชินครับผม เออ สวยงามท่านผู้ชม
忍法。
นินโก ยังเหลือโอกาสเหลืออีกสองรอบ โอ้ย รอบสุดท้าย รอบสุดท้าย โอ้ยไม่มีมาอีกแล้วท่านผู้ชม โอ้โหหวังว่าขาดอีกไม่กี่รูเอง โอ้ยสองสามหกกันท่านผู้ชม
これは忍者の力。
หนึ่งสามหกศูนย์จุดห้าศูนย์นะจ๊ะ ไม่พูดเยอะวันนี้กลับตัวราไปก่อนนะของปากของพอพอนะจ๊ะมาพบกับน้องหลามคนนี้คนเดิมได้ใหม่นะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ